สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปล่อยอึ่งกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกอึ่งที่ยังตักไปไม่หมดนะครับ เป็นลูกออสนะครับผมเป็นลูกออสเหลือนิดเดียวครับเดี๋ยวจะตักเพิ่มนะเดี๋ยวตักอีกนะครับ เดี๋ยวตักออกไปให้หมดเลย ก็จะเอามาลงที่บ่อนี้ จึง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  ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เลยพาเพื่อนๆมาดู นี่ครับ ไงบ้างครับผมเพื่อนๆ ทำเสร็จหมดแล้วลูกออสลูกอื่นก็ นี่ครับไว้อย่างนี้เลย วันนี้อากาศเย็นๆจะมีฝนนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะไม่เข้าไปนะครับผมจะอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม ปล่อยอึ่งเจ็ดตัว นะครับตัวเมียสองนะครับ ตัวผู้ห้า เดี๋ยวก็ปล่อยกันเลย เข้าไปดีไหม น่าจะเข้าได้ จะเหยียบลูกอึ่งหรือเปล่า ฮึบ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  ตั้งกล้องยังไงเอ่ย ตั้งกล้องได้ไหมขออนุญาตเพื่อนๆนะครับสักครู่นะครับผม ถึงถึงถึงโอ้ยมดเยอะจังเลย จะรอดไหมเนี่ยทำไมมดเยอะจังเลย โอ้ยมดเยอะมดเยอะมดเยอะเปิดปัญหาแล้วครับนี่ ลูกอึ่งผมเจอมดแล้ว อืม นี่ต้องฉีดน้ำนะครับเพื่อนๆมดเยอะนะครับมดเยอะ อืม โอเค